สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ยินดีต้อนรับนะครับสู่คอนเทนต์ใหม่ที่ไม่รู้ว่าจะ work หรือเปล่า และไม่รู้ว่าจะมีใครดูหรือเปล่า แต่ผมรู้สึกว่าอยากลองทำขึ้นมานั่นก็คือ ผมรู้สึกว่าในประเทศไทยเนี่ยนอกจาก ห้า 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 แล้วใช่ปะ นักเรียนอะอย่างรุ่นสมัยผมอย่างเงี้ยบางทีเพื่อนพักกลางวันมีไม่พอที่จะเล่น ห้า ห้า หรือว่ารู้สึกว่ามันไม่ใช่ full court อยากเล่น half court แล้วเฮ้ยแบ่ง สาม สาม โอน้อยออกกันถูกปะแล้วทีนี้ผมก็แบบตอนเด็กๆผมเล่นอะมันมันก็จะมีบ้างแหละที่แบบว่าเออใช้แผนกัน นะครับแต่ส่วนใหญ่ก็ก็อาจจะไม่ได้ใช้แผนแต่ว่าใช้ความสามารถเฉพาะตัวมาสกรีนกันง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเออแบบ pick and roll something นะครับแต่วันนี้ผมจะมานำเสนอแผนการที่เฮ้ยใครๆก็เล่นได้นะครับซึ่งซึ่งก็น่าจะช่วยหลายๆคนอยู่เช่นกันเออผมไม่รู้นะแต่ว่าผมรู้สึกว่าจริงๆบ้านเราก็เล่นสามคูณสามกันเยอะไหมแบบตามโรงเรียนเอยนะครับตามไม่รู้ว่าสวนสาธารณะมีเล่นหรือเปล่าเพราะส่วนใหญ่ผมจะเห็นแค่ห้า ห้านะครับแต่ว่าถ้าเล่นสาม สามอ่ะมันมีวิธีหลายๆวิธีที่มันเออทำให้ได้แต้มง่ายๆอ่ะนะครับซึ่งผมจะมา บอกวันนี้อ่ะสอง play ก่อนแล้วกันนะครับสอง play ใหญ่ๆนะสอง play ใหญ่ๆซึ่งถ้าใครชอบก็อ่ะช่วยคอมเมนต์ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกันนะครับนะวิธีการเล่นสามคูณสามนะเอายังไงที่จะชนะฝั่งตรงข้ามให้ได้อ่ะนะฮะอ่ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเรามาเริ่มกันจาก play แรกฮะ คือจริงๆ play เนี้ยเป็น play ที่ผมคิดขึ้นมาเองแหละซึ่งจริงๆมันอาจจะมีคิดขึ้นมาก่อนนะแต่ว่าช่วงตอนม ห้า ผมจำได้ดีเลยเพราะว่าเพราะว่าผมใช้แผนเนี้ยชนะเจ็ดนัดติดเว้ย คือแบบแป๊บเดียวชนะแป๊บเดียวชนะนะครับคือคือไม่ได้จะขิงนะ <laughs> แค่แค่ประเด็นคือคือมันง่ายต่อการเล่นครับคือคือมันจะมีคนถือบอลอยู่คนหนึ่งนะอ่ะมันจะมีคนถือบอลอยู่คนหนึ่งนะครับอ้าวอ๋อมันขยับเส้นได้ด้วยเหรอเนี่ยมันจะมีคนถือบอลอยู่คนหนึ่งนะครับแล้วคนคนนี้ คนคนนี้นะครับอ่าแผนแผนของเนี้ยคือไอคนที่เล่นตรงนี้นะครับจะเป็นเซนเตอร์จะเป็นเอ่อ พี เอฟ จริงๆมันจะเป็นใครก็ได้อะนะครับมันจะเป็นใครก็ได้นะผมว่า มันจะเป็นใครก็ได้นะครับสิ่งที่สิ่งที่ผมจะให้ทำคืออะไรรู้ไหมฮะ อ่าทั้งสนามเนี่ยให้ทุกคนอยู่ตรงนี้ให้คนถือบอลอยู่อยู่ตรงนี้นะครับอ่าให้คนถือบอลอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเวลาเช็คเสร็จแล้วแล้วก็ให้คนคนนี้คือจริงๆตัวสูงก็ดีนะเพราะว่าจะให้มาเล่นโพสต์แล้วคนที่อยู่ตำแหน่งเนี้ยครับเนี่ยคนที่อยู่ตำแหน่งเนี้ยถ้าเป็น shooter หรือว่าคนที่พอยิงได้จะดีมากฮะเนาะอ่ะอันนี้เป็น shooter ใช่ไหมอันนี้เป็นอ่าเซนเตอร์นะครับอ่าคนนี้เป็นเซนเตอร์ปั๊บแล้วก็คนนี้อ่าเป็น point guard ก็ได้นะครับง่ายๆอย่างนี้เลยสามตำแหน่งพอถูกไหมสามตำแหน่งพอนะครับ ทีนี้เริ่มต้นมันเริ่มยังไงฮะ เริ่มต้นเริ่มอย่างนี้ฮะ ปุ๊บ ให้ point guard เนี่ยนะครับ ส่งบอลให้ center post up ฮะ นะ อ่ะ point guard ส่งบอลให้ center post up ปั๊บ เสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ เซนเตอร์อยู่อย่างนั้นแหละครับ เซนเตอร์ไม่ต้องทำอะไรเลย เซนเตอร์รอจังหวะส่ง แล้วให้สองคนนี้ นี่ ให้สองวงกลมนี้เล่นกันนะครับ ให้สองวงกลมนี้เล่นกัน นั่นก็คือให้เบอร์หนึ่งนะครับ ให้เบอร์หนึ่งวิ่งไปฮะ ให้เบอร์หนึ่งวิ่งไป แล้วไอ้เบอร์หนึ่งที่ตามเนี่ย เบอร์หนึ่งสีเหลืองเนี่ยก็ต้องตามถูกไหมถามว่าเบอร์หนึ่งวิ่งไปทำอะไรครับ เบอร์หนึ่งวิ่งไปสกรีนครับ เบอร์หนึ่งวิ่งไปสกรีนเบอร์สามสีเหลือง ถามว่าเพื่ออะไรครับ เพื่อให้ทางด้านของเบอร์สองวิ่งอ้อมมานะครับ วิ่งอ้อมมาเสร็จปั๊บ เบอร์สามติดสกรีนอยู่นะครับ เบอร์สามสีแดงส่งบอลมาปั๊บ เลือกเลยครับ คุณจะคุณจะยิงไหม คุณจะยิงก็ได้ถ้าคุณแม่น ผมเลยให้เบอร์สองเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างแม่นหน่อยไงนะครับในทีมคุณ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าเฮ้ยถ้าเบอร์หนึ่งมันตามเข้ามาทันเนี่ย คุณจะได้มี space ในการยิงได้นึกภาพออกไหมเพราะว่าเบอร์หนึ่งเนี่ยอ่าเบอร์หนึ่งสีเหลืองมันตามเบอร์หนึ่งสีแดงอยู่ ถ้าเขาตามมาทันปั๊บคุณข้ามไม่ได้อ้าวคุณยิงได้คุณแม่น แต่ถ้าเบอร์หนึ่งหลงแล้วอย่าปล่อยให้ฉันหลงเลยนะครับ แทนที่เบอร์สองจะยิงอ้าวไม่ต้องก็ได้ครับ ได้รับบอลตรงนี้เลนอย่างโล่งเห็นปะเบอร์สองวิ่งเข้าไปก็ได้ครับ แล้วก็เข้าไป layup จบครับ อ่า จบเลย นี่นี่คือหนึ่ง play แรกฮะ นี่คือหนึ่ง play แรกที่มันง่ายมาก ๆ นะสำหรับผมอะ่ะ คือ คือคุณทำไม่กี่ step อะอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูใหม่ อันนี้ผมจะไม่วาดแล้วนะ ผมจะไม่วาดแล้วนะ ผมจะใช้เป็นอ่าลูกลูกบอลแทนนะครับ เบอร์หนึ่งเช็คเสร็จปั๊บ ส่งให้เบอร์สามที่โพสต์อยู่ ทีนี้เบอร์หนึ่งนี้ไปสกรีนเบอร์สามให้นะครับ เบอร์หนึ่งนี้มันปิด man to man ใช่ไหมถ้าถ้าอันนี้คือถ้ามันปิด man to man เขาก็จะตามไป แล้วเบอร์สองเนี่ยก็วิ่งตามสกรีนขึ้นมานะครับ เบอร์หนึ่งสกรีนให้แล้วปั๊บ เบอร์สองนี่วิ่งจากตรงนี้วิ่งขึ้นมาปั๊บ เบอร์สามส่งบอล แล้วก็เบอร์สองก็ยิง หรือเบอร์สองจะวิ่งเข้าไป layup ก็ได้ แล้วถามว่าเบอร์สามทำอะไรอีก จริงๆเบอร์สามพอส่งเสร็จปั๊บ เบอร์สามสามารถวนเข้าไปได้นะ เพื่อช่วยเพื่อน rebound หรือว่าอย่างเช่นลูกนี้ อย่างเช่นลูกนี้อ่ะปุ๊บส่งให้แล้ว ส่งให้เสร็จปั๊บ เบอร์สองไอตัวนี้วิ่งเข้ามาปิด เบอร์สามก็วิ่งลงไป เนี่ยคือมันมันง่ายมากครับ เบอร์สองส่งให้เบอร์สามปั๊บยิงเรียบร้อยเลย ทุกคนไม่งงใช่ไหมนี่นี่คือ set up แผนที่แบบง่ายที่สุดแล้วแบบว่าคุณใช้เมื่อไหร่ก็ได้เว้ย ผมบอกเลยว่าว่าอันเนี้ยคือใช้เมื่อไหร่ก็ได้เนี่ย ทุกคนจำ setup นี้นะแล้วแล้วลองไปเล่นกันนะ แล้วลองไปเล่นกันนะครับ ทีนี้ถามว่าเอ้า พี่ครับ แล้วถ้าเขาเปลี่ยนตัวประกบทันทีล่ะ จะทำยังไง ถูกป่ะอ่ะเรามาย้อนตะกี้ใหม่แผนเดิมเลยครับ แผนเดิมผมจะย้ำแผนเนี้ยหนึ่งอ่ะไปสามให้ให้เซนเตอร์ post เซนเตอร์ post เสร็จใช่ไหมครับ เบอร์หนึ่งวิ่งไปสกรีน เบอร์หนึ่งวิ่งไปสกรีน ปั๊บ เบอร์หนึ่งวิ่งไปสกรีน ชึบ อ่ะ เบอร์สองวิ่ง cut มาแต่เฮ้ย แต่เบอร์หนึ่งมันรู้ทันไง เบอร์หนึ่งมันรู้ทันมันสวิชกลับมา อ้าว ตายห่าแล้ว เล่นยังไงต่อ ถูกไหม เล่นยังไงต่อ ไม่ยากครับ ไม่ยาก สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ ให้เบอร์หนึ่งวิ่ง cut เข้าในครับ อ่ะ ทุกคนเห็นไหม ทุกคนนึกภาพในสนามเป็น ทรี ดี ด้วยนะ ทุกคนนึกภาพในสนามเป็น ทรี ดี นะครับ อ่ะ ย้อนกลับไปใหม่ ย้อนกลับไปใหม่ว่าเบอร์หนึ่งมาสกรีนใหม่นะ ปึ๊บ นี่ อ่ะ เบอร์หนึ่ง บอลอยู่ที่เบอร์สามแล้วนะ ส่ง ส่งบอลให้เบอร์สามแล้วนะ เบอร์หนึ่งไปสกรีน ไปสกรีนเบอร์สองให้ถูกป่ะ ปั๊บ นี่ไปสกรีนให้ ปั๊บ แล้วเบอร์หนึ่งที่ตามมาเนี่ย ตามเบอร์สองมานะครับ ตามเบอร์สองมา เอ้า โดนสวิตช์ซะแล้ว ทำยังไงดีล่ะเนี่ย เพราะว่ามันหนึ่ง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 ถูกต้องครับ ไม่ต้องซีเรียสครับ ที่ผมให้คนนี้เป็นเซนเตอร์นะครับ โอ้โห มันไกลเหลือเกินอะที่ผมให้คนนี้เป็นเซนเตอร์ เพราะว่าเขาสูงฮะ ถามว่าสูงได้เปรียบอะไรฮะ พอสกรีนเสร็จ อ่ะ คุณสวิตช์ถ้าเบอร์สองเบลอๆหน่อยนะฮะ แบบยังงงๆอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เบอร์หนึ่งวิ่ง cut เข้ามาครับ แล้วเบอร์สามจ่าย เรียบร้อยครับ นี่ก็นี่คือ set play เดิมเลยนะ set play เดิมเลยนะครับ ไม่มีอะไรต่างจากเก่าเลย แค่ว่า เอ้าเขาสวิตช์ก็ให้เบอร์หนึ่งวิ่งจากตรงนี้นะครับ แล้ว cut ลงมาเพื่อรับบอลก็ได้แต้มใต้แป้นเหมือนกัน นี่คือความ effective ฮะ นี่คือความ effective ง่ายๆเลย คือคุณอาจจะไม่แม่นสามแต้มไม่เป็นไรครับ ถ้าคุณพอยิงสองแต้มได้ ผมว่ายิ่งยิ่งถ้าในรั้วโรงเรียนเนี่ย เขาอาจผมไม่แน่ใจนะว่าแต่ละโรงเรียนเล่นยังไง แต่ว่าถ้าเขาเล่นเป็นลูก เช่นสามแต้มเท่ากับหนึ่งลูก แล้วก็สองแต้มเท่ากับหนึ่งลูก ขอให้ยิงบาสลง วิธีการนี้นะครับ เอาที่คุณถนัดฮะ ไม่ว่าจะสองคะแนน หรือว่าจะสามคะแนน ถ้ามันมีค่าเท่ากันอ่ะ ผมว่า set play เนี้ยยิ่งดีเลยเนาะ เออ มัน มันเล่นแค่นี้เองฮะ มันเล่นแค่นี้เองนะ อ่ะ ตะกี้คือเซตที่หนึ่งนะฮะ ตะกี้คือเซตที่หนึ่งเนาะ อ่ะ ทุกคนจำเซตนี้ไว้ดีๆนะ หนึ่งส่งสาม ผมจะ rerun รอบสุดท้ายนะ หนึ่งส่งสาม หนึ่งไปสกรีนให้สอง ถ้าเบอร์หนึ่งสีเหลืองไม่ตามมา นี่สองวิ่งมาปั๊บสามส่งสองจะยิง หรือว่าสองจะเลเข้าไป lay up ก็ได้นะครับ อ่ะ หรือ เอ้า ตายแล้ว ถ้าเบอร์หนึ่งวิ่งเข้ามาปั๊บ เบอร์สามส่งไม่ได้ ถูกไหม ถ้าเบอร์สามส่งไม่ได้ เพราะว่าเขาสวิชให้เบอร์หนึ่งวิ่ง cut เข้ามา แล้วเบอร์สามส่ง แล้วก็จะได้แต้มใต้แป้นนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งนะ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งคืออะไรครับ อีกอย่างหนึ่งคือ เฮ้ย เบอร์สอง เบอร์สองว่างแล้ว เซนเตอร์จ่ายให้ จ่ายให้เอ่อคนที่ยิงแม่น แต่เบอร์หนึ่งมันวิ่งตามมาทัน ยังไม่ทันได้ยิง มีค่าเท่ากันครับ ไม่ว่าจะเบอร์สองหรือเบอร์สามให้เบอร์หนึ่งวิ่ง cut เข้าข้างในก่อน เพราะเบอร์สองก็จะจ่ายได้เหมือนกัน แล้วถ้าเบอร์สองสีเหลืองตามมาช้า คุณก็จะยิงขึ้นใต้แป้นได้ง่ายขึ้น Easy ครับ จะเล่นฝั่งไหนก็ได้นะ นึกภาพออกไหมคือคือจะเปลี่ยนจะเปลี่ยนไปเล่นแบบนี้ก็ได้นะ เนี่ย เนี่ยจะเปลี่ยนไปเล่นแบบนี้ก็ได้ นะครับ จะเปลี่ยนไปเล่นแบบนี้ก็ได้นะ คือโพสต์อยู่ข้างบนสลับฝั่งซ้ายขวาได้หมดเลยนะครับ เนี่ยปั๊บเสร็จปุ๊บวิ่งไปสกรีนให้ วิ่งไปสกรีนให้เบอร์หนึ่งตามไปเบอร์สองวิ่งเสร็จเนี่ยเหมือนกันครับ แค่สลับซ้ายขวาเนาะอันนี้คือ play ที่หนึ่งฮะอันนี้ผมภูมิใจนำเสนอมากนะ เพราะว่าตอนผมเด็กๆอ่ะ ตอนประมาณม ห้า เทียบผมใช้แผนนี้ชนะแทบทุกนัดนะ ในวันเดียว เพราะว่าวันอื่นแทบไม่ได้เล่นเลย <laughs> เพราะว่าวันนั้นอ่ะคุยแผนกันไว้ก่อนว่าเฮ้ยมึงอยู่ตรงนี้นะมึงอยู่ตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวเราเล่นกันอย่างนี้ ถ้ามึงว่างมึงยิงนะ เพราะว่าเพื่อนผมคนนึงเป็นคนที่แม่นไงเออแล้วผมก็อ่ะผมก็แม่นอ่ะ ผมก็แม่นส่วนหนึ่งแล้วผมก็วิ่ง cut เข้าข้างในได้นะครับ ให้ทุกคนจำไว้ครับ เอาไปเล่นนะ เอาไปเล่นผมว่าผมว่าค่อนข้าง work ฮะค่อนข้าง work มากๆนะ ทีนี้ จริงๆอ่ะผมว่าการเล่นบาสสามคูณสามที่จะให้ง่ายๆนะ การสกรีนอ่ะมันง่ายสุดแล้วเว้ยสำหรับผมอ่ะคือคือเราไม่จำเป็นต้อง cross over นึกภาพออกไหมไม่จำเป็นต้องเบอร์หนึ่งต้อง cross over ข้ามไปแล้วโหเบอร์สามต้องมาปิดไอ้นี่ก็สอดเข้ามา แล้วก็ส่งอะไรอย่างเงี้ยคือคือมันต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวไงผมพยายามเลือก play ที่มันใช้ความสามารถเฉพาะตัวน้อยๆเพื่อที่ใครๆก็จะเล่นได้เนาะอ่ะทีนี้มีอีกแผนหนึ่งครับมีอีกแผนหนึ่งนะ มีอีกแผนหนึ่งซึ่งทุกคนจำไว้นะครับ เวลาเล่นเวลาเล่น Basketball สามคูณสามจริงๆห้าคูณห้าก็ได้แหละ ผมเอ่อไม่รู้ว่าคนที่มาดูใหม่จะ get ไหมแต่ว่าทุกวันที่ผมไลฟ์เนี่ยจะบอกเสมอว่า เฮ้ย ถ้าบางทีมันยิ่งไม่มี shot clock เนี้ย คุณอย่าหยุด run action หรือว่าอย่าหยุดการทำกระทำอะไรสักอย่างที่จะทำให้คุณได้แต้มง่ายขึ้นนะครับ เช่น เฮ้ย สกรีนแล้วมันสวิตช์อะทำยังไงดี มันตันแล้วเหรอ ไม่ครับ คุณต้องสกรีนต่อนะครับ เพื่อให้ช็อตได้ง่ายที่สุดอ่ะแผนนี้คือแผนอะไรครับ แผนนี้จะคล้ายๆกับแผนที่แล้วครับ แต่ว่า ให้ทั้งสองคนเนี้ยอยู่ตรง low post ก็ได้ หรือ อยู่ตรง high post ก็ได้นะครับ เนี่ย เนี่ย ขอให้มันอยู่ในระนาบเดียวกันนะ ขอให้มันอยู่ในระนาบเดียวกัน ง่ายๆเลยลูกนี้นะครับ แต่อันเนี้ย ถ้าคุณมีเพื่อนที่เป็น shooter หนึ่งคน และ shooter อีกสองคน มันจะดีมาก อ่ะตะกี้มี center ซึ่งไอไอ center อ่ะเป็นตัวชูตแมนก็ได้นะ แล้วแต่ เออ แต่ว่าอันเนี้ยถ้ามี shooter สองคนเนี่ย โอ้โห ผมว่างานง่ายครับ เพราะว่าผมเล่นประจำเหมือนกัน ผมมักจะมี shooter สองคนอยู่ในทีมแล้วผมก็รอส่ง <laughs> นะครับ easy easy อ่ะถ้าแผนนี้คุณมี shooter อยู่สองคนนะ งานง่ายเลย แต่ว่าผมชอบเล่นต่ำมากกว่า เพราะว่ามันอาจจะได้มันอาจจะได้จบง่ายกว่านะครับ อันนี้ผมเรียกว่า criss cross ฮะ criss cross นะครับเนี่ย criss cross เป็นรูปบวกนะครับ นั่นก็คืออะไรฮะ ให้ทั้งสองคนเนี้ยเนี่ยให้ไอไอแดงเนี่ยไอแดงสองคนเนี่ยไอแดงสองกับไอแดงสาม วิ่งสกรีนให้กันครับ โดยผ่านจุดจุดนี้ หรือว่าจะจุดจุดนี้ หรือจะจุดจุดนี้ก็ได้อ่ะทีนี้หลายคนอาจจะงงว่าแล้วไปสกรีนตรงจุดจุดนั้นทำไม มาเริ่มกันเลยดีกว่าฮะหนึ่งก็อ่ะเช็คบอลไปเนี่ยหนึ่งเช็คบอลไปนะครับ แล้วก็ให้สองวิ่งมาก่อนก็ได้ปุ๊บสมมุติสองวิ่งมาก่อนนะสองวิ่งไปสกรีนฮะแล้วสามก็ทำท่าเหมือนจะไปสกรีนเหมือนกันนะ ย้ำนะทำท่าด้วยนะครับ ไม่ใช่แบบตั้งใจวิ่งขนาดนั้นนะ แต่ทำท่าเหมือนจะไปสกรีน แต่คุณอาจจะไม่ได้สกรีน หรืออีกอย่างคือตั้งใจไปสกรีนทั้งคู่เลยก็ได้สองกับสามอ่ะหันหน้าเข้ากันแล้วก็แบบว่า เฮ้ย กูจะสกรีนให้มึง แต่เนี้ยส่วนหนึ่งต้องต้องต้องมองตากับเพื่อนนะว่า เฮ้ย ใครจะสลัดตัวประกบ อ่ะงงปะงงปะอ่ะเอาใหม่เอาใหม่ ง่ายๆเลยคือสองวิ่งไปสกรีนนะสองวิ่งไปสกรีน ซึ่งสามก็วิ่งมาในเวลาเดียวกันนะครับสามก็วิ่งมาในเวลาเดียวกันปั๊บทั้งคู่ปะกันจุดจุดนี้สี่คนถูกปะมันจะปะกันจุดจุดนี้สี่คนแล้วสองอยากจะสกรีนสามก็อยากจะสกรีนนะครับ ซึ่งตรงจุดจุดนี้แหละฮะตรงจุดจุดนี้ที่สองกับสามสีเหลืองเนี่ยกำลังมึนงงนะครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นนะ อันนี้ผมพูดจริงๆนะสองกับสามจะต้องพูดคุยกัน ถ้าเขาเล่นสวิชหรือว่าเปลี่ยนตัวประกบ มันจะมีช่วงจังหวะที่ช้ากว่าครับ ถ้าเขาสวิชได้ไม่เนียนพอนะ ยังไงมันจะมีช่วงที่ช้ากว่าแน่นอน เพราะว่าสามก็จะสกรีนให้สองถูกปะไอ้สองสีแดงก็จะสกรีนให้สามไอ้สองกับสามสีเหลืองก็จะแบบ มันต้องคุยกันดีๆอะว่า เอ้ามึงจะเอาตัวไหนหรือมึงจะเอาตัวเดิม คือถ้าสองคนนี้เริ่มคุยกันแล้วงง นั่นแหละครับ คือจังหวะทอง เพราะสามอาจจะตัดเข้ามาโล่งๆตรงนี้ได้เลย โดยที่สองสกรีนสามไว้ และไอ้สองสีเหลืองเนี่ย ก็อาจจะเข้าใจผิดว่า เฮ้ย กูตามสองอยู่นะ ไอ้สามก็บอกว่า เฮ้ย ไม่สวิตช์แล้ว สุดท้ายเบอร์สามโล่ง เบอร์หนึ่งก็แค่ส่ง แล้วก็ยิง easy ครับนะฮะนี่คือเกมที่ไม่ใช่เกมสิ ต้องบอกว่านี่คือแผนที่ใช้ความผิดพลาดของคู่ต่อสู้ค่อนข้างเยอะนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนเดิมครับ criss cross ฮะ criss cross แต่ประเด็นคือตรงนี้สามสกรีนให้สองเหมือนเดิมสองสกรีนให้สามเหมือนเดิมทำท่าว่าจะสกรีนสกรีนจริงนะครับ แต่สุดท้ายไอ้สองคนเนี้ยเนี่ยไอ้สามกับสองสีเหลือง miscommunicate แล้วกลายเป็นสามที่สกรีนได้สองก็แค่วิ่งมาปุ๊บตรง elbow ตรงนี้ หนึ่ง หนึ่งที่มีบอลอยู่ ก็แค่ส่งบอลไป ถูกต้องครับ ที่ผมบอกตอนแรกว่าถ้าเพื่อนคุณเป็น shooter จะดีมาก ๆ เหมือนกันแผนนี้ เพราะเพื่อนของคุณวิ่งจากตำแหน่งนี้ขึ้นมารับตำแหน่ง elbow ปั๊บ แล้วก็ยิง โดยติดสกรีนจาก สาม easy ครับ เห็นไหมขยับไม่กี่จังหวะฮะ จริง ๆ เรียกแผนได้แค่ play เดียวนะ แบบว่า อ่ะ สมมติ สมมติคุยกันมาแล้วว่าแผนหนึ่งเราจะใช้อย่างนี้นะ ก็ให้ทั้งสองคนเซตอยู่ที่เดียวกัน แล้วก็วิ่ง cut screen กัน อาศัยจังหวะที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่ง เอ้ย อาศัยที่คู่ต่อสู้อาจจะ miscommunicate หรือว่าสื่อสารกันไม่ดีพอในเกมรับ ใช้ช่องว่างนั้นแหละครับ ปลีกตัวออกมา แล้วมารับบอล แล้วช็อตช็อตเนี้ยจริง ๆ คุณจะยิงก็ได้นะ คุณจะยิงก็ได้นะครับ เนี่ยคุณจะยิงเลยก็ได้ หรือคุณจะเข้าไป layup ก็ได้ และถ้าคุณเข้าไป layup สอง ตามเข้ามาปิดใหม่ ให้ สาม cut เข้าไปและเบอร์ สอง จ่ายให้เบอร์ สาม และยิงฮะ นี่คือ easy basketball ฮะ นี่ผมอะชอบเล่นสามคูณสามมากนะ เพราะว่ามันสนุกตรงนี้ฮะ จริง ๆ เวลาใช้แผนอะไรสักอย่างอะมันมันมันสนุกเว้ย ยิ่งยิ่งใช้แผนที่มัน easy แล้วเราชนะคู่ต่อสู้ได้อะ kill them all ฮะ kill them all ครับนะคุณอาจจะต้องมี threat บ้างอะแบบอ่ะไอคนนี้แม่นก็ได้อ่ะไอคนนี้แม่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะมันมันมันใช้ได้หมดเลยเว้ยมันใช้ได้หมดเลย ซึ่งหลาย ๆ แผนอะทุกคนสามารถไออย่างสมมติแผนที่ผมเขียนไว้ตะกี้ทุกคนสามารถนำไปพลิกแพลงได้นะนะครับทุกคนสามารถนำไปพลิกแพลงได้อ่ะผมสรุปแผนตะกี้อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมสรุปแผนตะกี้อีกครั้งหนึ่งคือ criss cross ครับสามวิ่งมาสองวิ่งมาไอ้สองตัวนี้ก็ต้องตามเหมือนกัน ถูกปะสุดท้ายเมื่ออยู่สี่คน ให้อาศัยจังหวะที่เบอร์สองกับเบอร์สามฝั่งตรงข้ามเนี่ย ผิดพลาดในเกมรับ แล้ววิ่งขึ้นมารับบอลแล้วยิง หรือถ้าเกิด action กันตรงนี้เนี่ยถ้าเกิด action กันตรงนี้ปั๊บเกิด action กันตรงนี้ปั๊บอ่ะสกรีนไว้ไอเบอร์สองสกรีนเบอร์สามไว้ปั๊บเบอร์สามวิ่งเข้ามา นี่รับบอลยิงนะครับ นุ่มฮะผมบอกเลยครับ ถ้าใครถ้าใครใช้ ถ้าใครได้นำไปใช้จริง ๆ อ่ะ มาบอกผมหน่อยนะผมผมไม่รู้ว่าจะมีคนดูเยอะไหม แต่ว่าแต่ว่ามันเป็นแผนที่ผมคิดว่ามันง่ายแล้วแล้วแล้วผมทำได้จริงนะ ผมรู้สึกว่าผมพิสูจน์มาแล้วอ่ะเออว่าว่ามันค่อนข้างที่จะง่ายในการได้แต้มนะครับ คือจริงๆมันไม่ได้มันไม่มันไม่ต้องมาจบตรงนี้ก็ได้นะ มันมาจบเนี่ยตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยสมมติสมมติวิ่ง criss cross กันป้าบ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 อ่ะแล้วสองสกรีนสามปั๊บสามวิ่งมานี่สองวิ่งตามไม่ทัน เบอร์หนึ่งอุ้ย เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งปั๊บจ่ายบอลให้สาม สามปั๊บยิง เพราะว่าสองวิ่งตามมาไม่ทันแล้ว เพราะว่าสองอ่ะกำลังพะวงว่าไอ้ไอเนี่ยจะหลุดไปไหนแล้วสามก็โดนสองสกรีนอยู่นะครับ เนี่ยแหละครับ Basketball นะฮะมันสนุกกว่าการที่แบบจะต้อง cross over คือ cross over ก็สนุกนะ การทำแต้มโดยการ fade away ก็สนุกครับ มันรู้สึกว่าเท่ดี แต่ถ้าใครรู้สึกว่า เฮ้ย กูไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่กูอยากมีประสิทธิภาพในการชนะ นึกภาพออกปะก็กูอยากชนะ เนี่ย เอาประมาณนี้ไปครับ ผมว่าเล่นได้เรื่อยๆเลย เล่นได้เรื่อยๆเลยเนาะ ก็ไม่รู้ว่าทุกคนจะจะได้ประโยชน์กันหรือเปล่านะครับ นะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ประโยชน์กันหรือเปล่า แต่ว่าก็ประมาณนี้ ใครเข้าใจไม่เข้าใจยังไงเนี่ย ก็ลองคอมเมนต์มาได้นะ ลองคอมเมนต์มาได้ เดี๋ยวผมจะมาตอบแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาตอบแล้วกันว่า เออ สุดท้ายมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะฮะ แล้วเดี๋ยวถ้าคลิปนี้ขายดี อ่ะ เอางี้ดีกว่า ถ้าถ้าคลิปนี้ถึงสักประมาณ ห้าสิบ เออใช่ห้าสิบ กลัวไม่ถึง สัก อ่ะ สี่สิบ ไลค์แล้วกัน ถ้าคลิปนี้ถึง สี่สิบ ไลค์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำ อี พี ต่อไป เออ เดี๋ยวผมจะทำ อี พี ต่อไปนะว่ามีมันมีแผนอีก ผมว่ามันมีอีกหลายอย่าง เรายังไม่ได้พูดถึงเรื่อง สาม แต้มเลย ถูกไหมนะ เผื่อมีใครที่แบบว่า เออ แม่น สาม แต้ม อยากใช้แผนให้ตัวเองไปเซตยิง สาม แต้ม ก็มีฮะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับทุกคน บุยบุย